สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องฝนนะคะ ครั้ง 5 ขวบอะค่ะ ตอนที่หนู 5 ขวบมันอาจจะเก่าไปแล้วนะคะ ก็คือก้อนเมฆมันก็คือน้ำอะค่ะ มันจะระเหยขึ้นมาบนก้อนเมฆแล้วมันก็จะเข้ามาในก้อนเมฆแล้วพอเข้ามาในเยอะๆนะคะ มันก็จะเกิดฝนตก ถ้าสมมติว่าบุรีรัมย์ตก โคราชก็ไม่ตก ถ้าสมมุติว่าโคราชตก บุรีรัมย์ก็ไม่ตกนะคะ ไม่ต้องดูคลิปนี้แหละค่ะ ผิดหมดเลย <laughs> คราวนี้ก็จะมาเฉลยแล้วนะทุกคน ก็คือไอน้ำ สมมติว่าจะมีบ่อน้ำ เดี๋ยวไอน้ำก็จะระเหยขึ้นไปบนฟ้ากลายเป็นไอ แล้วก็กลายเป็นก้อนเมฆ แล้วหลังจากนั้นก้อนเมฆก็มารวมตัวกันทำให้กลายเป็นฝนตกลงมาสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้ำหวานด้วยนะคะ บุยบุย